คลิปนี้ นวัตจัดไปจะไปเล่าความเป็นมาของตำนานวัดโนนสะอาด ตำบลขอนแก่น และตำนานเมืองร้อยเอ็ด ข้อมูลจากการจดบันทึกของพระครูปลัดทองใบ สุปภาโส หรือพระอาจารย์ทอง เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2542 จากการสัมภาษณ์ ขุนดิษฐ์ศึกษาการหรือตินรัตน์ เมื่อปีพุทธศักราช 2316 ถึง 2318 สมัยกรุงธนบุรี สมเด็จพระบรมราชาที่ 4 หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้โปรดเกล้าให้พระยากรมท่าและพระยาพรหม เดินทางมาดูแลความสงบเรียบร้อยหัวเมืองทางภาคอีสาน ภารกิจแรกคือ ตั้งบ้านกุ่มฮ้างขึ้นเป็นเมืองร้อยเอ็ด ก่อนที่จะเข้าสู่เขตชุมชนบ้านกุ่ม พระยากรมท่าและพระยาพรหม ได้สั่งการให้ขบวนทัพหยุดพักการเดินทาง ณ บริเวณเนินป่าบ้านโนนสะอาด ซึ่งในขณะนั้นยังไม่มีหมู่บ้าน เป็นบริเวณที่อุดมสมบูรณ์ มีเนินป่า ต้นยางน้อยใหญ่จำนวนมาก มีลำห้วยเล็กๆ น้ำใสสะอาด มีทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ มีแอ่งน้ำน้อยใหญ่เต็มไปทั่วบริเวณนี้ ซึ่งชาวบ้านแถบนี้เรียก บวกน้ำ หรือหนองตองหล่อง พระยากรมท่าและพระยาพรหม เห็นว่าเป็นสถานที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การพักทัพ ซึ่งมีป่าไม้ ลำธาร และทุ่งหญ้า เพียงพอแก่การใช้อาบและดื่มกินให้กับเหล่าทหาร และช้างม้าวัวควายในขบวนทัพ และในเนินป่านั้นยังมีพระธุดงค์มาปักกลดปฏิบัติธรรมอยู่ด้วย พระยาทั้งสองเห็นว่าจะหยุดพักทัพอยู่ณบริเวณนี้สักระยะ เพื่อทำการสืบหาข้อมูลข่าวสาร ก่อนที่จะเข้าสู่เขตเมือง จนกว่าภารกิจจะเสร็จสิ้น จึงได้นิมนต์ให้พระธุดงค์อยู่จำวัดในบริเวณเนินป่า ซึ่งเงียบสงบเหมาะแก่การปฏิบัติ และเพื่อให้เหล่าทหารได้มีโอกาสทำบุญให้ทาน รักษาศีล ฟังธรรม เจริญเมตตาภาวนา พระยาทั้งสองได้สั่งให้การทหารสร้างที่พักสงฆ์ขึ้นหลังหนึ่ง สร้างเพิงพักมุงด้วยหญ้าหนึ่งหลัง เพื่อใช้เป็นกุฏิที่พักสงฆ์และศาลาโรงธรรม สถานที่ทำบุญฟังธรรมของเหล่าทหาร ในขณะที่ท่านพระยาทั้งสองและเหล่าทหารได้พักทัพอยู่นั้น ก็ได้ดำเนินการตามภารกิจหลักคือ การว่ากล่าวประนีประนอมคืนดีกันระหว่างพระเจ้าสุทนมณีผู้เป็นอากับเจ้าเชียงและเจ้าศูนย์ ซึ่งเป็นหลานชายที่อิจฉาและอยากเป็นเจ้าเมืองท่งหรือเมืองทุ่งศรีเมืองแทนเจ้าสุทนมณี การว่ากล่าวประนีประนอมคืนดีกันเป็นผลสำเร็จในที่สุด เมื่อพระยาพรหมและพระยากรมท่าเห็นว่า เจ้าสุทนมณีเป็นตระกูลสูงส่ง เก่าแก่และมีความเฉลียวฉลาด ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี ทั้งมีคนเคารพเลื่อมใส ยอมตนเข้าเป็นพรรคพวกเป็นอันมาก สมควรเป็นเจ้าเมืองต่อไปอีกได้ จึงมีใบบอกกราบบังคมทูล ขอยกเอาดงกุ่มขึ้นเป็นเมือง ขอเจ้าสุทนมณีเป็นเจ้าเมือง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ยกดงกุ่มเป็นเมืองมีชื่อว่าเมืองร้อยเอ็ด ให้เจ้าสุทนมณีเป็นพระขัตติยวงศา เป็นเจ้าเมืองร้อยเอ็ดคนแรก เหตุที่ใช้นามว่าขัตติยวงศา เพราะเจ้าสุทนมณีเป็นบุตรของเจ้าแก้วมงคล ต้นตระกูลเป็นผู้สืบสายมาจากกษัตริย์เวียงจันทร์ ในปีพุทธศักราช 2369 สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ได้เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์ ได้ยกทัพมาจากเวียงจันทร์ มาเกลี้ยกล่อมเจ้าเมืองร้อยเอ็ดให้เข้าร่วมทัพ เพื่อยกลงไปตีกรุงรัตนโกสินทร์ โดยอ้างว่าไปช่วยกรุงรัตนโกสินทร์สู้รบกับกองทัพอังกฤษ ในขณะนั้นก็เกิดความวุ่นวายในเมืองร้อยเอ็ด มีทั้งผู้เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ที่เจ้าเมืองจะเข้าร่วมหรือให้การสนับสนุนกองทัพของเจ้าอนุวงศ์ ในวัดวาอารามต่างๆ ก็ไม่มีความสงบ เนื่องจากกองกำลังทหารจากเวียงจันทน์ ช้างม้าวัวควาย ขบวนทัพของเวียงจันทน์เข้าไปพักอาศัยอยู่ในวัด พระสงฆ์จากวัดในเมืองจึงออกมาอยู่พำนักปฏิบัติธรรมในที่พักสงฆ์เนินป่าหนองต่องหล่อง เพื่อแสวงหาความสงบในการปฏิบัติธรรม ซึ่งสถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่พักสงฆ์มาตั้งแต่สมัยพระยาพรหมและพระยากรมท่าได้สร้างไว้เมื่อครั้งมาช่วยสร้างและตั้งเมืองร้อยเอ็ดขึ้น ต่อมาในปีพุทธศักราช 2380 หลังจากปราบปรามกบฏเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์สงบราบคาบแล้ว พญาขัตติยวงศา หรือศรีลังธนศรีลังกูล ได้มีความชอบในราชการสงครามเป็นอันมาก รัชกาลที่ 3 จึงโปรดเกล้าให้เลื่อนชั้นขึ้นเป็นพระยาขัตติยวงศา เป็นพระยาชั้นพานทอง และได้รับพระราชทานพานทองคำขนาดใหญ่หนึ่งใบ จึงได้นิมนต์พระสงฆ์ทั่วเมืองร้อยเอ็ดมาเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีสมโภชตำแหน่งชั้นพระยา และพานทองพระราชทาน จึงทราบว่ามีพระสงฆ์จากวัดในตัวเมือง ออกมาอยู่พำนักปฏิบัติธรรมจำพรรษา ในที่พักสงฆ์บริเวณเนินป่าหนองต่องหล่อง และรู้ว่าพระยาพรหม พระยากรมท่า พร้อมเหล่าทหารของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้สร้างไว้ จึงได้ระลึกถึงคุณงามความดีของเจ้าพระยาทั้งสอง และเหล่าทหาร ที่ได้มาดูแลความสงบสุข และตั้งเมืองร้อยเอ็ดขึ้น จึงอนุญาตให้ยกที่พักสงฆ์ในเนินป่าหนองต่องหล่องขึ้นเป็นวัด ให้มีพระสงฆ์อยู่จำพรรษาอย่างเป็นทางการ และที่พักสงฆ์แห่งนี้ ปัจจุบันเป็นวัดถูกต้องตามกฎหมาย มีชื่อเรียกว่าวัดโนนสะอาด มาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2380 ตามทะเบียนประวัติวัดทั่วราชอาณาจักร กองพุทธศาสนสถาน กรมการศาสนา กระทรวงศึกษาธิการ และตามหลักฐานการรับรองวัดของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ การปกครองวัดโนนสะอาด จากปี 2380 จนถึงปัจจุบัน มีเจ้าอาวาสมาแล้ว 9 รูป รูปที่ 9 คือ พระครูปลัดทองใบ สุปภาโส หรือพระอาจารย์ทอง ตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม 2558 จนถึงปัจจุบัน ถือว่าเป็นยุคทองของวัดโนนสะอาด ที่ได้รับการพัฒนาหลายด้านอย่างต่อเนื่อง และเป็นศูนย์รวมของประชาชนในชุมชนอย่างแท้จริง คำว่าเนิน คนอีสานเรียกว่าโนน คำว่าสะอาด มาจากแอ่งน้ำที่มีน้ำใสสะอาด จึงนำมารวมกันแล้วตั้งชื่อใหม่ว่า โนนสะอาด
โอเด โอ วายนบขึ้นวางเทิงกลางเก้ากระหม่อม สูงขาคอมใส่จอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยาวันสัมพุทธาพระเจติยังคุณังพระกลางกังเกิงบนเลิงอยู่ผู้วางสมยังอุลังคาถาตุโยพระสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพยอยืนประกรณ์พลืนพวงการยานสัมโพธิยาพระสมทีสกาพระสัพพยุตยาถ้วยฟุ้งขาจังคอมใสเพียงพอมาห้อมใสมโนไม่น้อมขาบ ยอ